สวัสดีครับ ก็เปิดตัวกันไปแล้วนะครับสำหรับ จักรยานยนต์ นะครับ ZONTES 368G นะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้เนี่ยสเปคก็เปิดมาแล้วนะครับ ราคาก็ออกมาแล้วนะครับ ราคาเนี่ย 182,800 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือจะมีอยู่ 3 สีนะครับ ตอนนี้ก็ มีสีขิง สีดำ แล้วก็สีเทานะครับ ในงาน Motor Expo เนี่ยก็เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เริ่มทยอย ส่งรถกันแล้วนะครับสำหรับคนที่จองในล็อตแรกๆนะครับ จะบอกว่าผมไปดูเนี่ยก็บูธแทบแตกนะ มีแบบคนมาดูแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มาดูสเปคคร่าวๆกันนิดนึงนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะเป็น เครื่องยนต์ขนาด 368 ซีซีนะครับ สูบเดี่ยวระบายความร้อนได้น้ำนะครับ แล้วก็แรงม้าที่ให้มาเนี่ยก็คือ 38 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดอยู่ที่ 40 นิวตันเมตรนะครับ ที่ 600 รอบต่อนาที แล้วก็ ความจุถังน้ำมันเนี่ยเยอะมากนะครับ 17.5 ลิตรนะครับสำหรับ Big Scooter ผมว่าน่าจะเยอะสุดในคลาสหรือเปล่านะฮะ แล้วก็น้ำหนักของตัวรถนะครับ ก็จะอยู่ที่ 198 กิโลนะฮะ ถือว่าน้ำหนักเยอะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปทดลองนั่งนะครับ แล้วก็ไปทดลองขับขี่ด้วย ก็จะมาแนะนำนะครับ การใช้งานนะครับ เบื้องต้นของ ZONTES 368G นะครับ ว่าถ้าเราจะเริ่มทำงานเปิดระบบการทำงานสตาร์ทรถอะไรยังไงบ้างเนี่ย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทีมงานของ ZONTES นะครับ ที่ มีน้องๆมาช่วยดูแลนะครับ ก็ มา รับชมได้เลยนะครับ เอาเลยครับ อันนี้ ZONTES
คือ ครับผมคืองี้ครับผมจะแนะนำอย่างนี้คือรถคันนี้ครับพี่จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน
ไฟฟ้าทั้งคัน
ครับผมเพราะฉะนั้นสมมุติพี่รับรถไปแล้วพี่ไปจอดที่บ้านแล้วมันอยู่ในทรงท่านี้เลยพี่ขี่มาจอดปึ้ง แต่ว่าพี่มีกุญแจอยู่ที่ตัว ผมแนะนำเวลาจะเข็นรถหรือใครจะเข็นรถก็แล้วแต่ผมอยากให้พี่กดปุ่มนี้ก่อนหนึ่งครั้งเป็นการเปิดระบบมันขึ้นมาแต่ถ้าพี่ไม่เปิด แล้วพี่ไปเข็นมันอาจจะเป็นแบบนี้ครับพี่
ล็อก
มันจะล็อกอัตโนมัติใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเข็นเรากด หนึ่งครั้งมันจะแป๊กแสดงว่ากำลังปลดล็อกคอ คอก็จะหันได้แล้วใช่ตอนเราจะสตาร์ทรถก็เหมือนกันเรากดปุ่มนี้หนึ่งครั้งเรายกนิ้วออกจะเป็นการเปิดระบบรถ
ปลดล็อกคอ
หน้าจอก็จะขึ้นมาครับทีนี้ อันนี้ก็คือเปิดรถเบื้องต้นส่วนการสตาร์ทรถก็เหมือนรถทั่วไปครับอันนี้จะเป็นปุ่ม off run ครับพี่ ถ้าอยู่ในตำแหน่งนี้ off รถจะสตาร์ทไม่ติดเลย
อ๋อ
แต่ถ้าเราจะขี่กดไปเป็น on on เสร็จเอาขาตั้งขึ้นครับ กำเบรกข้างใดข้างหนึ่ง
มันมีเซ็นเซอร์ขาตั้งด้วยป่ะ
ใช่ครับพี่ ถ้าสมมติเราขาตั้งลงเครื่องก็จะดับ
อ๋อ
ทีนี้ พอเราจะสตาร์ทเรากำเบรกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้พี่ แล้วก็กดสตาร์ทเลยทีนี้รถก็จะติด
กดสตาร์ตตัวไหนครับ
นี่ครับตัวนี้ครับพี่ใช่ระบบสตาร์ทก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้
ก็คือตัวนี้ ครับต้องเปิดพร้อมกัน
สองอย่าง ใช่ครับเปิด
ถ้าอันนี้ล็อกแล้วไปกดสตาร์ทมันก็ไม่ติด
ก็ไม่ติดใช่ครับต้องเปิด on ก่อนแล้วก็นี่เอาขาตั้งขึ้นก็คือจะติดเลยใช่ครับพี่ก็จะมีประมาณนี้เหมือนรถทั่วไปเลยวิธีการสตาร์ทแต่ว่า ทีนี้ รถตัวเนี้ยมันจะมีอยู่2โหมดครับพี่ก็คือมีโหมดสปอร์ตก็คือตัวนี้ตัว
สองโหมด
S มันจะขึ้นตรงจอตรงนี้ครับพี่เป็นตัว S
ตัว S
ไม่ให้เป็นตัว S แล้วก็มีเป็นตัว E ก็คือ Eco
O
S เนี่ยคือจะปกติก็คือมาเต็มทุกอย่างไม่มีอะไรก็คือ manual ล้วนๆปกติกำลังมาเต็ม แต่ว่าถ้าสมมุติเราเปิดเป็น Eco มันจะ smooth ลงมาหน่อย แล้วก็ช่วยเรื่องประหยัดน้ำมันในการเดินทางครับผมอาจจะเห็นผลในการขี่ไกลๆอาจจะประหยัดขึ้นครับพี่
อ่า ครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็น traction control เกี่ยวกับการระบบควบคุมรถ
PC
ถ้าเราอยากจะปิด เราก็ขี่อยู่แล้วก็ปิดได้เลย
อ่า
กดค้าง มันจะขึ้นมาโชว์ตรงนี้
PC
เป็นตัว T ครับผม
ตัว T อันนี้คือเปิดที่เห็นนี่คือเปิด
ไอตัว ที่มันขึ้นแบบนี้คือเราปิดพี่ ส่วนใหญ่รถคันนี้จะเปิดระบบความปลอดภัยไว้ให้หมด
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็น ABS หรือ traction เขาจะติดมาให้เลยคือ พอปิดเปิดกุญแจขึ้นมาใหม่มันจะกลับไปรีค่าเดิมก็คือเปิดหมด
ก็คือเปิดมาทุกอย่างหมด
ใช่ ถ้าพี่ไม่ต้องการพี่ก็กดปิดได้เลย ตอนขี่ก็กดได้ครับพี่ ตอนขี่เราก็กดค้างปุ๊บมันก็จะขึ้น อันนี้ก็เหมือนกัน ตอนเราขี่เราก็กดได้เลย เปลี่ยนโหมดขณะขับขี่ได้ครับพี่
อ่า
ใช่ ก็จะมีประมาณนี้ในการเกี่ยวกับเรื่องรถคันนี้
แต่นั่นแปลว่าต้องจำเลยว่าถ้า TC ขึ้นแปลว่าเราปิดอยู่
เราปิดใช่ครับพี่ ABS ก็ปิดได้ ถ้าเราปิดเราต้องไปปิดในจอมันจะละเอียดกว่านี้เพราะว่าเป็นความปลอดภัย เพราะว่าถ้าเราปิดปุ๊บลูกค้าไปจ้ำเบรกปุ๊บล็อกเลยเราล็อก
อ่าอ่า อ๋อ
ใช่ เอาไว้ขี่ extreme ในป่าครับพี่แบบอย่าให้ตูดปัดเนี้ยไปปิดได้ใช่ครับพี่
อ่า ก็ออฟโรดไปอันนั้น
แต่ว่าโดยพื้นฐานทั่วไปเขาจะเปิดไว้ให้เลย
เปิดไว้ให้เลย
ครับผมแล้วก็ หลักๆก็จะมีแค่นี้ครับพี่เกี่ยวกับตัวรถในการขับขี่วันนี้ พร้อมไหมครับ เอาแล้วตามเลยพี่
อันนี้ก็คือ น้องที่ดูแลจะขับนำไปก่อนนะครับแล้วก็ตอนคน test ก็จะเอามาขับตามนะครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับก็ test เมื่อกี้เราก็แหกกลวยไปรอบนึงนะ นี่ก็เป็นสนาม test นะครับอยู่ที่ตลาด อัศวรรณนะครับที่เมืองทองนะครับก็จะเป็นโซนลานจอดรถนะถ้าใครเคยมาตลาดแถวนี้นะครับก็จะมีโซนลานจอดรถทาง ZONTES ก็เรียกว่าเหมาลานให้คนมาใช้ นะครับ ทดสอบ นี่นะครับรถนำก็มาแล้วนะครับเขาก็จอด ก็ ไป test ลองขับครับ เมื่อกี้เราก็ลองขับมาแล้วนะครับ เครื่องแรงไซส์ใหญ่นะครับ ผมว่าถ้าจะหมดก็คงต้องฝึกกันนิดนึง ถามว่ารถแรงดีไหมรอบเดินเบาก็โอเคนะครับ ค่อยๆไปเพราะเรา ทดสอบ handling ในการที่จะขับขี่นะครับ ในสนามเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะ แล้วก็มี ลูกระนาดให้วิ่งนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยืน test นะครับ เพราะว่าก็ ยังห่วงๆนิดหน่อย ครับ โอเคนี่ก็มีเพื่อนๆในกลุ่มที่เข้ามาทดลอง ลองขับด้วย โอเคครับเราก็ลองเมื่อกี้ก็ลองไปหลายรอบเหมือนกัน ครับก็ต้องบอกว่า ทดลองขับแล้วก็น่าสนใจนะครับไม่ว่าสนามจะ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็ผมก็ลองขับขี่ไปหลายรอบนะครับ ก็จะมีเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยเข้ามาทดลองขับกันหลายคนนะครับบางคนก็จะพา คุณภรรยามาด้วยนะครับมาซ้อนท้ายแล้วก็ขับเลยนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้าง น่าสนใจนะครับสำหรับผมก็ เรียกว่าผมเชื่อว่าคนที่มาลองวันนี้จองไว้หมดแล้วบางคนอาจจะได้รถไปแล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้ลองนะครับก็คิดว่าน่าจะมีรถให้ลองกันแล้วตามโชว์รูมต่างๆนะครับตอนนี้ ก็ มาดูกันนะครับว่ายังมี option อื่นๆแบบไหนอยู่นะครับแล้วก็การทดลองขับขี่เนี่ยผมชอบมากนะครับมันไซส์ใหญ่ดีนะครับแล้วก็ ลองดูว่าถ้าได้รถมาแล้วจะเป็นยังไงต่ออาจจะมารีวิวในภาพของการขับขี่บนท้องถนนจริงๆอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่าในสเปคของรถมีอะไรบ้าง
ABS
โอเค
พี่ดูสปอตไลท์ไปยัง
ยังครับ ตอนนี้ลองเช็คสปอตไลท์นะครับ
เอาสปอตไลท์ก่อนนะพี่สปอตไลท์ต้องสตาร์ทรถนะพี่
ต้องสตาร์ทรถก่อนก็คือเปิดระบบ
ใช่ครับ
full หมด
ใช่พี่
นะครับ
ใช่
โอเค อันนี้คือไฟติด เป็น welcome อันนี้ก็เป็น welcome
สปอตไลท์
ครับติดครับ
อันนี้ติดแล้วครับ
เสร็จแล้วสีขาวอันนี้จะกระพริบแล้ว
อันนี้ก็พริบได้
สีเหลืองแล้วมองที่มือผมก็ได้นะครับพี่
สีเหลือง อันนี้สีขาว
จะเป็น
ใช่
ปิดแล้ว
สามแบบ
จะมีสามโหมดครับพี่ใช่
ก็เป็น 3 แบบ
ส่วนพวกABS จะปิดได้แต่ล้อหลังพี่ เข้ามาที่เซตกดค้างแล้วมาหน้าตั้งค่านะพี่
กดค้าง
พอเข้ามาหน้า setting อ่ะ ตรงนี้จะเหมือน enter ตัวคำว่าโหมดอ่ะจะเหมือนตัวเป็นตัวเลื่อน เมนู มาที่
แต่เราไม่ได้ยังไม่เป็นจอสัมผัสเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็มาที่โหมด Light Control นะพี่ กดเลือก จะมี turn off turn on อันนี้สมมติ
ABS
อันนี้ผมถ้าสมมติผมกดปิดนะพี่ ออกมาหน้าปัดอ่ะ มันจะเป็น ABS แล้วก็จะขีดค่า
หน้าปัดอ๋อ
แล้วก็ชี้ไว้ล้อหลังพี่เพราะมันปิดได้แค่ล้อหลัง ใช่ครับ
ล้อหน้าปิดไม่ได้
ใช่
ก็คืออันนี้
ใช่พี่ ส่วน traction control ก็คือ เปิดปิดขณะขับรถได้พี่กดค้าง
Traction control
ถ้าขึ้นตัว T อ่ะแปลว่ามันปิดการทำงานนะ
อืม
ใช่เมื่อกี้เปิดอยู่
เปิดคือถ้าไม่มีอะไรเนี่ยมันคือเปิดอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
Traction Control ทำงานอัตโนมัติ
ใช่ครับพี่
นั่นแปลว่าถ้ากดเปลี่ยนปุ๊บมันจะขึ้น
ใช่ครับ
เป็นตัว T วงกลมนะฮะ
ใช่ถ้าตัว T ขึ้นแปลว่าปิดอยู่
โอเค
ส่วน ABS ที่ผมปิดอ่ะถ้าสมมติผมดับรถแล้วเปิดใหม่อ่ะมันก็จะกลับมาเปิดเหมือนเดิมนะพี่
อ่า
ถ้าพี่จะปิดพี่ต้องตั้งค่าใหม่
อันนี้มีลมยางด้วยนะครับ
ใช่ครับมีอุณหภูมิ
อุณหภูมิข้างล่างนะข้างบน
ใช่ อ๋อโทษที
โอเคเอานิดนึง ข้างบนเป็นอุณหภูมิลมยางเอ้ยหรือว่าความดันลมยาง
เป็นใช่ครับเป็นค่าเวลาเติมลมพี่
อ่า
นี่เดี๋ยวพี่มันดูหน้านี้ก็ได้ นี่เป็นค่าลมยางเป็น PSI เวลาเราเติมลมเติม32เติม34 35
ครับแล้วก็มีอุณหภูมิ
ใช่ครับนี่เป็นเช็คลมยางล้อหลังด้านซ้ายนี้ด้านขวาก็จะเป็นเช็คลมยางล้อหน้าอุณหภูมิล้อ
อ่า ตอนนี้500กว่าโลแล้วนะฮะ
ใช่พี่ แล้วก็อันนี้ DVR จะเป็นกล้อง
DVR เป็นกล้อง
แต่ว่าพี่ต้องจอดดูนะคือเราเปิดไปขับไปดูอ่ะ
มันเปิด
ใช่มันไม่ได้
อะไรนะมันไม่สามารถเปิดขณะขับได้จริงๆ
ใช่
ปุ่มมันเลื่อนได้ระหว่างขับถูกไหมก็คือเราขับไปแล้วก็เลื่อนปุ่มแต่ว่ามันไม่เปิดหรือไงฮะ
ก็คือเราไม่สามารถดูได้เพราะมันจะเป็นหน้าเรือนไมล์ใช่ครับอันนี้เป็นกล้องหน้าพี่ใช่
เอาเป็นหน้า display เรือนไมล์ ก็คือต้องจอด
กล้องหน้าก็ผมว่าก็ไวอยู่นะ มัน ภาพละเอียด
วิดีโอกี่ frame per second นะครับ
รายละเอียดอันนี้ไม่แน่ใจครับ
รู้แต่ว่า 1080p แต่ว่า
ใช่
ปกติถ้าเป็นกล้องมันจะแบบ120 frame per sec
อืม
หรือว่า24 เฟรมหรือ 30 เฟรม
ดิ
per sec อะไรเงี้ย per ต่อวินาทีนะ
ถ้าเป็น ถ้า detail ไม่ผมไม่แน่ใจแต่ว่าอันเนี้ยที่ผมรู้ก็คือไฟล์วิดีโออ่ะมันจะบันทึกทุก1
อ่า
นาทีอ่ะมันจะตัด
อ่า
ประมาณ1 นาที
พอมันวิ่งอะไรนะมันตัด
1 นาที
ก็เหมือนกล้องรถทั่วไปที่จะต้องแบบบันทึกซ้ำแล้วมันก็จะบันทึกแค่1
ใช่ ใช่
นาที1 นาที1 นาที
ใช่ครับพี่ประมาณนั้น
ปกติเราก็อาจจะแบบ3 นาทีเราค่อยตัดเป็นหนึ่งวิดีโออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอันนี้คือแค่1
อ่า ใช่
นาที
ใช่ครับอันนี้กล้องหลัง
เดี๋ยวผมขอ อนุญาตเอากล้องหลังใช่ไหม
ใช่พี่อันนี้กล้องหลังที่เราเอามือลูบๆก็แหละ
โอเค อ่า
ผมเอามือลูบ
อ่า เนี่ยผมว่าเฟรมมันไม่เยอะนะพอดีผมก็เป็นช่างภาพนะ
ๆอ๋อ
เนี่ย
มันไม่ไวไม่ตามมือเท่าไหร่ใช่ป่ะ
มันไม่ได้ คือเหมือนกับว่า เฟรมมันจะ ผมว่าสัก24 frame per sec นะ เอออาจจะต้องไปดูต้องไปโหลดไฟล์ออกมาแล้วก็มาเช็คอีกทีหนึ่งผมว่า in spec ของ
ต่อวินาทีใช่ไหมพี่ อ๋อ ต้อง
ของตัวคู่มือของรถอาจจะมีนะ
อ่า
ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่ แล้วก็คำถามที่อยากถามไม่รู้น้องๆรู้เปล่า สมมติรถดับแล้วติดเครื่องไม่ได้จะเปิดวิดีโอยังไง อะไรเงี้ย
ถ้ารถดับ
อ่ะสมมติมีอุบัติเหตุสมมติมีอุบัติเหตุ
ต้องดูว่าต้องดูสาเหตุว่ารถดับเพราะอะไรพี่
สมมติมีอุบัติเหตุแล้วสตาร์ทเครื่องไม่ได้อะไรเงี้ย
เหมือนที่ เขาแจ้งผมมาเหมือนจะต้องดึงจากในแอปโทรศัพท์เท่านั้น
เออใช่แปลว่าถ้าดึงจากแอปโทรศัพท์แปลว่ามันต้องออนไลน์
ใช่พี่
ออนไลน์แปลว่ามันจะต้องเปิดติดเปิดจอติดเปิดเครื่องรถติดถูกไหม
อ่า ใช่ผมว่าอาจจะต้องทำไงก็ได้ให้จอติดอ่ะอาจจะใช้ทางวิธีช่างอะพี่ก็คือ
อ่าอ่า
อาจจะถอดจอออกมาห
อ่า
รือแบบให้เสียบปลั๊กให้แล้วก็ดึงผ่านแอป
ใช่ใช่ เพราะมันไม่เหมือนแบบกล้องรถยนต์เนาะมันก็จะมี
ใช่ครับ
mem
ใช่ใช่
เราถึงเวลาเฮ้ยเกิดอุบัติเหตุเราก็จะดึง memory ออกมาคุยกับตำรวจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ in case ไม่รู้อันนี้อาจจะฝาก ZONTES ไว้ด้วยเหมือนกันว่าเออเราถ้าเกิดมีปัญหาระบบมันเปิดไม่ได้เราจะมีวิธีที่จะดึงข้อมูลมายังไงโดยเฉพาะ
อ่าเป็น มีวิธีสำรอง
ใช่เออโดยเฉพาะแบบเหมือนประสบปัญหาเฉพาะหน้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ศูนย์สมมติไปอุบัติเหตุรถชนกันในป่าสมมตินะแล้วมันเครื่องมันเปิดไม่ได้เราอยากรู้ใครถูกใครผิดอะไรเงี้ย
อ๋อผมเข้าใจละ อ่าอ่าอ่า อ๋อใช่ใช่แล้ว
เออใช่ป่ะมันต้องใช้
ต้องหาหลักฐาน
memory เลยทันทีอะไรเงี้ย
เออเออใช่พี่ถามไม่
ทาง ZONTES จะคิดยังไงเนาะเออหรือว่ามี service ยังไงที่จะดึงข้อมูลมาได้
พี่ถามดีนะเนี่ย
เออ
เออถามให้ผมสงสัยเหมือนกันเลย
ใช่โอเคอันนี้เราก็เมาท์มอยครับวันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะนะครับ
ใช่ ใช่พี่
แล้วก็เปิด
แล้ว ตัวจุดชาร์จแบตนะพี่จะมีสามจุดนี่ตรงนี้หนึ่งจุด
นี่เป็นที่ชาร์จแบตนะครับเป็น
ใช่ครับ
USB Type A และ Type C ต้องหมุนไปด้านซ้ายครับเปิดไปทางซ้าย แล้วก็
แล้วก็อีกจุดหนึ่ง
ไม่แน่ไม่รู้ว่า
จุดหนึ่งจะเป็นในเก๊ะ
กี่วัตต์นะเขาให้มากี่วัตต์ไม่รู้
ใช่
เดี๋ยวนี้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
ใช่พี่อีกช่องหนึ่ง
อันนี้หนึ่งช่อง ซึ่งมีสองหัวชาร์จนะ เป็น Type C กับ Type A นะครับ เป็น Type C กับ Type A นะครับ ซึ่งถามว่าช่องนี้ใหญ่ไหม ไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่
ตอนนี้ไม่ได้ใหญ่มาก มันเหมือนจะมีโครงสร้างของตัว รถอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้บริเวณ
ตัว E จะใหญ่กว่าพี่
ตัว E จะใหญ่กว่า โอเค ก็อันนี้ก็เป็น
อีกจุดมีอีกจุดหนึ่งพี่
สปริง ไม่อยู่ โอเค ล็อกแล้วครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นใต้เบาะ
อีกจุดหนึ่งจะเป็นใต้เบาะนะครับ
ใช่ช่อง
ช่องนี้นะครับ ใต้เบาะ แล้วก็
อันเนี้ยเก็บหมวกเต็มใบได้อยู่ผมลอง
มีบุนวมมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ต้องถามว่าหมวกไซส์อะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมใส่ 2XL เงี้ย จะใส่ได้หรือเปล่า
ต้อง test พี่
ต้องลอง
ต้องลองแต่อันเนี้ยไม่ได้ผมลองแล้วไม่ได้
ฝั่งนี้ไม่ได้ อันนี้อาจจะไม่แน่
อันนี้ไม่ลุ้นอยู่
แล้วถ้าเป็นหมวกมี peak ใส่ได้ไหม สไตล์ enduro หรือหมวก motard ที่จะมี peak
แหลมแหลมมี
แหลมๆด้านหน้านะครับ เดี๋ยวลอง
ของ
โอเค ตอนนี้เราเอาหมวกมาลองนะ เป็น หมวกที่มี peak นะครับ ตัวนี้เป็น peak ลองแล้วปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ 2XL ถ้าเอา peak ออกไม่แน่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวได้รถมาแล้วมาลองอีกที เอา peak ออกไม่แน่ ไม่ได้นะครับ ตอนนี้คือติด มันติดนะครับ อาจจะต้องหามุม เดี๋ยวเราจะลองดูอีกที ผมก็ไม่กล้ากดนะหมวก ติดนะครับ นี่ฮะติด นะครับ ตรงนี้ กดไม่ได้ ถ้าเป็นหมวกไซส์ใหญ่ ใส่ไม่พอนะครับ ถึงจะใหญ่ก็หัวใหญ่กว่า โอเค อ่ะ ก็อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ มันจะต้องติดปี๊บข้างหลังแพนนะ ถ้าจากที่อินเคสนะครับ รถ จับเด็ก อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ ที่บอกเมื่อกี้ 1080p นะครับ เดี๋ยว
หน่วยงานเขาจะไม่ได้กล้องไม่ได้
เนี่ยอาจจะเพิ่มเงินหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิดซื้อกล้องแยกติด จอเป็นจอ Apple CarPlay หรือ Auto ก็ใช้แบบโหมด Mirror ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เขาก็เคลมว่ามันสามารถ display หน้าจอจากโทรศัพท์เข้าไปที่จอของ รถได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น sub tank นะครับสองข้าง สามารถปรับ preload ได้ นะครับ สามารถปรับ rebound ได้ข้างหลัง นะครับ นี่ก็เป็นระบบเครื่องยนต์นะครับ ก็ กรองอากาศอยู่ตรงนี้นะถ้าจะไปลุยก็ ต้องดูนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับกรองอากาศอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไฮไลท์ที่เขาบอกมานี่คือ ที่เหยียบของคนขับนะครับ สามารถที่จะเอาตัว ยางออกได้นะครับ ก็หมุนคลายน็อตออกตัวนี้ นะครับ สามารถที่จะใช้ได้เลย เอาออกได้นะครับ แล้วก็มี rack มี crash bar มานะครับ crash bar มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับ เมื่อกี้เราลองไฟสปอตไลท์ไปแล้ว นะครับ เบาะ นะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็นั่งได้2ระดับนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณของคน ซ้อนท้ายนะครับ ก็จะมีที่จับมาให้นะครับ โดยที่ตัว สีที่ให้มาเนี่ย นะครับ ตัวนี้จะเป็น สีเทานะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นผิวมันนะ มันจะมัน ถ้าใครไปดูในงานมอเตอร์โชว์ไอ้มอเตอร์เอ็กโปก็เห็นว่ามันมีคราบนิ้วเต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่งถ้าหลายๆคนก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ สีดำด้วยนะครับนี่อันนี้เป็นสีดำนะครับ ถ้าจับมามันจะมีรอยนิ้วได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นสีขิง นะครับ คนที่จับเนี่ยมันจะผิวด้านนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือขึ้นแน่นอน ครับ แต่ด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นยาง เนี่ยเป็นยาง สามารถที่จะจับได้ กระชับนะครับ แล้วก็ไม่ลื่นนะครับ ก็ทีมงานก็เริ่ม ทยอย test เพิ่มนะครับ ว่ามีลูกค้ามา ทดสอบขับขี่กันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับสีดำก็จะเป็นลายนี่นะฮะ ZONTES นะครับ แล้วก็มี สีส้มด้านข้างนะครับ แล้วก็โลโก้ 368 นะครับ G สีดำนะกลืนไปเลยนะครับ ดูดีๆนะ G สีดำแล้วก็ Enduro นะครับ สีส้มแล้วก็สีขาว N สีส้ม แล้วก็ Enduro สีขาว นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีครีบนะดูรายละเอียดเป็นครีบนะครับ เหมือนจะดูดอากาศเข้าไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูแล้วมันตันนะ โอเค อันนี้ก็เป็นครีบนะครับ เป็นครีบดีไซน์ที่แบบ ไม่ได้ทะลุนะ อันนี้ไม่ได้ทะลุนะครับ อันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นไฟ LED นะครับ หลอด ไฟคู่นะครับสองทาง ครับ อันนี้สีดำนะครับ ก็ มีโลโก้สีส้มนะ เหมือนจมูกนะครับ 368G G สีดำนะ G สีดำแล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็จะมีจงอยนะครับนี่ พลาสติกครอบ นะครับ เป็นเหมือนตัวคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ แต่ดูเหมือนน่าจะเป็นพลาสติก ABS นะครับ แล้วก็ด้านล่างที่จะโช้คอากาศเข้าไป นะครับ แล้วก็มีตัวปิด หม้อน้ำนะครับ กันหม้อน้ำเป็นพลาสติกนะครับ เป็นตัวพลาสติกน่าจะเป็น ABS นะครับ ก็มีแต่ข้างล่าง แล้วก็ตรงนี้ นะครับ ใครๆก็พูดเนาะตรงเนี้ยเนี่ย เป็นพลาสติก นะครับ เป็นพลาสติกยุบตัวได้ เผื่อใครจะไปโดดเนินจ้ำเนินเนี่ย มันน่าจะ ช่วยในเรื่องของไม่ทำให้กระแทกอะ ตัวด้านบนของตัวโช้คนะครับ ของคอแฮนด์รถนะครับ แล้วก็แน่นอนครับที่โลโก้ที่เห็นนี่คือเป็น ABS ตามกฎหมาย ก็เราก็จะสามารถที่จะ เบรกได้อย่างมั่นใจไม่สไลด์นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าถ้า ABS ระยะเบรกก็จะมากขึ้นนะดูจากไหนครับ ดูจากนี้นะครับ ก็จะมีซี่ ที่เป็นลักษณะของเอกลักษณ์ของ ABS นะครับ ที่มีการกระจายแรงเบรกนะครับ โอเค อันนี้ โช้ค upside down แล้วนะครับ หลายคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วนะครับ แล้วก็หลอด LED เป็นสปอตไลท์นะครับ ที่มากับรถนะครับ อันนี้มากับรถนะครับ ก็เขามีสเปคของ หลอดมาด้วยเลยนะครับ จากโรงงานจะเป็น ZONTES นะครับ 12 โวลต์ 21 วัตต์นะครับ จะเป็นรุ่นอะไร E13 นะครับ F3PL นะครับ แล้วก็มี serial นะครับ แล้วก็จะเป็นโค้ดของ Zontes นะครับ ดูนะครับ อันนี้ โฟกัส โอเค อันนี้นะครับ ZT มาจาก Zontes ละมั้ง นะครับ แล้วก็เป็น 5 5 5 1ต่อโทษ 51 501 TGA2 นะครับ อันนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะของรถนะครับ จะมีตัว crash bar นะ crash bar สีเงิน สีดำสวย สีดำสวยนะครับ นี่เป็นตัวสีดำ ตัว นี้ shield นะครับ shield ใสใสกิ๊บเลย นะครับ เนื้อน่าจะเป็นโพลีคาร์บอเนตหรือเปล่าไม่รู้นะ สามารถที่จะปรับระดับได้นี่ต่ำสุดนะ แล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะ แต่ว่าเราถือกล้องเราถ่ายไม่ได้นะ แล้วก็มีแฮนด์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัว การ์ดแฮนด์นะครับ สีดำมาเลยนะครับ สีดำทุกรุ่น นะครับ สีดำทุกรุ่น แล้วก็มีระบบไฟตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสายของ heat grip นะ ซึ่งเมืองไทยจะไม่ได้นะ heat grip ตัวนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นระบบควบคุมนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมได้หลายอย่างจากเมื่อกี้ที่น้องที่ดูแลเขาช่วยอธิบายนะครับ นี้ฝาน้ำมันเบรกนะครับ มีอะไรอีกนะครับ คอรถจักรจะคอของรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับ ระยะได้นะฮะสามารถหมุนแล้วก็ปรับระยะเขามีสเกล มาบอกด้วยนะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะเห็นนะครับตัว setting นะครับ เป็นตัว setting ควบคุมหน้าจอนะครับ แล้วก็มีระบบไฟต่างๆนะครับ เสียงแตรนะครับ ไฟเลี้ยวขวาซ้ายนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟผ่าหมากนะครับ ไฟสูงต่ำนะครับ ไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบควบคุมต่างๆนะครับ ครับแล้วก็อันนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ถ้ารถสตาร์ทติดเนี่ยมันสามารถเปิดได้เลยนะ อันนี้ก็คือไม่มีกุญแจนะครับ แล้วก็ตรงนี้พักเท้านะครับ สามารถที่จะนั่งเหยียบได้เลยนะครับ แล้วก็มีประกับมาให้ด้วยนะครับ นี่ ก็เป็นตัวสีดำนะครับ ต้องขยันเช็ดนิดนึงนะสีดำเนี่ย โอเค แล้วก็ท่อนะครับ ตัวท่อจะเห็นว่า ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นท่อสแตนเลสหรือว่ามันเป็นอลูมิเนียม นะครับ แต่ว่าพลาสติกหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูสเปคอีกทีนึง แต่ว่าเป็นตัวท่อ เป็นท่อไอเสียเนี่ยมันเป็นสแตนเลสแน่นอนนะครับ แต่ว่าตัวกรอบเนี่ยไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นพลาสติกหรือเปล่าเนี่ย แต่เท่าที่ดู texture แล้วมันเหมือน ฟังเสียงเคาะเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นโลหะนะ น่าจะเป็นพลาสติก นะครับ อันนี้โอเค นี้ปรับ tension นะครับ โช้คหลัง นะครับ ปรับได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะปรับ rebound อะไรก็มาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบเครื่องยนต์ นะครับ ลักษณะเครื่องยนต์ 368 นะครับ แล้วก็ ดูนะครับ ก็เป็นแนวนี้นะครับ โอเค ตรงโช้คหน้านะครับ เราก็จะเห็นสามารถที่จะปรับ compress กับ tension ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ เป็นลูกเล่นของตัว ZONTES 368 นะครับ นี่โช้คหน้านะครับ มาลองดูกันได้นะครับ โอเคอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับ การทดสอบการขับขี่วันนี้นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ bye bye ลากันไปก่อนนะครับ ในการทดสอบ ZONTES 368G เจอกันคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ